สวัสดีครับ นี่คือ HAM Channel Channel ที่รวบรวมแนวความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาตัวเองและสังคมไปพร้อมๆกัน โชคเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่การคว้าโชคที่ผ่านเข้ามาเอาไว้ให้ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ โชคจะมาหาเฉพาะคนที่มีการเตรียมตัวที่พร้อม มีความมุ่งหวัง และมีความอดทนเหนือกว่าบุคคลอื่นครับ ด้วยเหตุนี้ โชคจึงเป็นสิ่งที่เราต้องแย่งชิงมาด้วยตัวเอง นี่คืออีกหนึ่งแนวความคิดของชาวยิว ที่พยายามจะบอกให้เรารู้ว่า ถ้าเราไม่ลงมือทำอะไร ก็อย่าหวังเลยครับว่าเราจะได้อะไรมา ไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วประสบความสำเร็จได้หรอก มีกบอยู่3ตัวตกลงไปในถังนมพร้อมกัน กบตัวแรกกล่าวว่า นี่ต้องเป็นลิขิตของพระเจ้าอย่างแน่นอน กล่าวจบมันก็กดขาหลังอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับจนจมน้ำตาย กบตัวที่2พยายามกระโดดอยู่ 2-3 ครั้ง พลางกล่าวว่า ถังใบนี้มันใหญ่มาก ฉันไม่มีปัญญากระโดดออกไปได้จริงๆด้วยนั่นแหละ กล่าวจบมันก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เหมือนกบตัวแรก จนกระทั่งจมน้ำตายเช่นกัน ถึงตอนนี้เหลือเพียงแค่กบตัวที่3เท่านั้นที่ยังไม่ยอมละทิ้งความหวัง มันคิดในใจว่าขอเพียงขาหลังของฉันยังมีแรง ฉันจะต้องพยายามโผล่หัวขึ้นไปเหนือผิวน้ำให้ได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงพยายามขยับขาหลังไม่ยอมหยุด ทันใดนั้นมันก็รู้สึกเหมือนขาหลังไปกระทบโดนอะไรบางอย่างที่แข็งๆเข้า มันจึงพยายามว่ายไปบนของที่แข็งๆนั่น และทดลองยืนดู ในที่สุดมันก็พบว่าสามารถยืนได้จริงๆ ที่แท้การที่มันพยายามว่ายน้ำไม่หยุดทำให้นมสดแข็งตัวกลายเป็นก้อนเนย ด้วยเหตุนี้กบตัวที่3จึงสามารถยืนขึ้นไปบนก้อนเนยและกระโดดออกจากถังไปได้เป็นผลสำเร็จ ทุกคนต่างก็มีช่วงเวลาที่ต้องประสบปัญหาและความล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ หรือหากจะกล่าวให้หนักกว่านั้นก็อาจจะกล่าวได้ว่า เราทุกคนล้วนแต่ถูกลิขิตให้ต้องพบเจอกับชะตากรรมที่ยากลำบาก แต่ในเมื่อไม่อาจฝืนชะตาลิขิตได้ เราก็มาประชันหน้ากับการทดสอบด้วยความกล้าหาญกันเถอะครับ ความล้มเหลวในวันวานหรือวันนี้มันไม่ได้เป็นบทสรุปของทุกสิ่งทุกอย่าง การเรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลวในอดีตจึงเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดครับ ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสแห่งความสำเร็จให้กับอนาคตของเรา และนี่คืออีกหนึ่งแนวความคิดของชาวยิว หนึ่งในชนเผ่าที่ร่ำรวยที่สุดในโลก สวัสดีครับ